เดี๋ยวปรับแสงก่อนแล้ว
โอเคเฮ้ยมีเยอะมากกิจกรรมเยอะมากจริงๆยังไงก็ไปสนุกสนานกันได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมารอเจอกับเหล่าศิลปินที่คุณอยากเจอกับเขานะฮะนอกจากนี้ครับเรายังมี ในส่วนของคลับอิสระนะครับ ที่
เอาเลยค่ะ
วันนี้ก็จะเห็นว่า
อ่ะณเดชน์ค่ะวันนี้มาร่วมงาน
หลากหลายคลับเลยหลากหลายแก๊งเขาก็จะมาเจอกัน
ใช่ครับวันนี้เป็นมหกรรมที่ยิ่งใหญ่มากจากทาง Honda นะครับผมกับ
เขาจะมาพบกันในงานนี้นะครับก็แลกสติ๊กเกอร์นะฮะกลุ่มไหนขับอะไรเนี่ยก็
Honda A-Team Mega Fest นะครับจัดตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนเลย
มา
เออ
ผมวันนี้วันที่ 27 นะครับมกราคมนะครับผมก็ถือว่าเป็นการรวมเอารถจักรยานยนต์นะครับ automatic ของทาง Yamaha
พบปะกันนะฮะนำรถ ของตัวเองตกแต่งในสไตล์ที่สะท้อนความเป็นตัวตนของเจ้าของรถจักรยานยนต์เลยแล้วก็มีการแบบเหมือนกับ
ทุกตัวทุก คันนะครับผม มาไว้ที่นี่เพื่อให้หนึ่งก็คือได้ทดลองนะมีโปรโมชั่นดีๆนะครับผมมาจับมาจองได้
ส่งต่อ inspiration นี้เนี่ยให้กับคนอื่นๆกันด้วยนะฮะสามารถไปชมกันได้นะครับนี่อยากจะบอกว่าสำหรับในโซนที่เป็นการ
ขายด้วยแล้วก็มีกิจกรรม นะครับมีอาหารมีเกมมีแบบว่ารางวัลต่างๆเยอะแยะมากมายศิลปินชั้นนำของประเทศก็มาด้วยนะฮะ
นำรถแต่งนะครับ มาโชว์ให้ดูเนี่ยโอ้โหนี่คือเจ๋งมาก
เออเรียกว่าวันนี้สาวกฮอนด้าแน่นในงาน
มีหลากหลายคันหลากหลายรุ่นเลยนะครับให้คุณได้แบบไป
ใช่ครับใช่ดีใจมากครับดีใจมากเลยวันนี้ สนุกมากครับตื่นเต้นมาก
ดูแล้วถ้าชอบเนี่ยก็ร่วม
เอานี้มาร้องเพลงด้วย
วันนี้ก็มีโอกาสได้มาร้องเพลงนะครับผมมีแบบว่าแจกรางวัลแล้วก็มีผู้โชคดีที่แบบว่าได้
กันโหวตนะครับแล้วก็จะคือการโหวตของคุณ นอกจากตัว เจ้าของรถนะฮะก็จะ
ซื้อ Honda Giorno Plus นะฮะวันนี้ก็แบบว่าผมในฐานะพรีเซนเตอร์ของ Honda Giorno Plus ก็รู้สึกดีใจมากๆที่แบบว่าเฮ้ยเราก็มีลูกค้าแล้วอะไรเงี้ยครับ
ได้ มีโอกาสรับรางวัลแล้วนะครับคน โหวตก็มี รางวัลมอบให้เช่นเดียวกันนะครับผม เนาะอย่าลืมไปโหวตกันได้เลยนะครับ
เออ
โดยสำหรับ การร่วมโหวตรถแต่งสวยโดนใจนี้นะครับ
เข้าเรื่อง
มาเข้าเรื่องเลยดีกว่าเปิดตัวมาทุกคน
รถคันไหนได้ผลคะแนน Popular Vote มากที่สุด
อ่ะเปิดตัวมา
ฮือฮาเลยค่ะ
ก็จะได้รับ
ฮือฮา
สำหรับ
รางวัล
มาก
ครับ
ฟ้าจรดทรายชา
รวมมูลค่ากว่า
ครับ
ลีเวอร์ชัน
18,000 บาทเลยนะครับพร้อมกับ
ครับ
2024 ยัง
มีถ้วย
ก็
ไงบ้างครับ
รางวัลมอบให้ด้วย
ดีครับตื่นเต้นครับ
แล้วก็ส่วนคนที่โหวตเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ลุ้นกับรางวัล
สำหรับ โปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งที่ สำคัญในชีวิตกับละครเวทีครับผมก็
Lucky Draw นั่นเองนะครับผม แล้วก็สำหรับพูดถึงเรื่องของ
ตื่นเต้นมากๆดีใจมากๆ
เออจริงณเดชน์กดดันไหม
การแต่งรถจักรยานยนต์นะครับในงานนี้ก็จะบอกว่าใหญ่ที่สุดสมชื่อฮะกับ
กดดันไหมจริงๆก็ กดดัน
Honda AT
อยู่พอสมควรเพราะว่า หนึ่งก็คือ
Mega Fest นะครับรวมคน
เราได้มีโอกาสเพิ่งได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับ
ร้านแต่งมากกว่า 100 แบรนด์เลยนะครับระดับ
พี่บอยถกลเกียรตินะครับ
ค่ะ
ชั้นนำ
ผมเป็นครั้งแรกนะฮะก็
ของประเทศ แล้วก็มาพร้อมกับส่วนลดพิเศษนะฮะที่ต้องบอกว่าลดเยอะมาก
แต่ว่าพอได้เจอแล้วก็รู้สึกว่าพี่บอยแบบก็เป็นแบบสบายๆชิลๆครับผมก็แบบน่ารักมากๆครับผม
ลดมากที่สุดเนี่ยเอาอย่างนี้
หลายคนจะสงสัยว่าเอ๊ะไปเจอไปอะไรกันได้ยังไงถึงแบบมีโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับถ้าคุณชื่นชอบการแต่งรถอยู่แล้วนะครับลองแวะไปชมมาได้เดินให้ครบเลยกว่า
คือจริงๆแล้วก็มีทาง
100 แบรนด์นะครับมาอยู่ในงานของเราครับ
ละครเวทีก็ติดต่อทางผู้จัดการมาอะไร
นอกจากนี้ครับ
ค่ะ
เงี้ยครับแล้วก็
ยังมีในเรื่องของการแสดงที่บอกกันไปนะครับโชว์ลีลาสเต็ปเทพ
เลยแบบว่าเราก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่เราจะได้
จากทีม B-Boy นะครับแล้วก็โชว์ extreme กันแบบสุดขีดเลยนะครับเพิ่มดีกรีความมันไปกับดีเจการนะฮะเมื่อสักครู่โชว์แล้วหนึ่งรอบเดี๋ยวจะกลับมาในรอบต่อไป
คือจริงๆแล้วผมเป็นคนชอบดูละครเวทีอยู่แล้วแล้วก็ไปดูหลายๆเรื่องตลอดเวลานะครับผมแล้วก็ เคยมีความฝันว่าแบบสักวันหนึ่งเราก็อยากจะแบบได้ทดลองอยากจะไปอยู่เป็นได้รับประสบการณ์แบบนั้นบ้าง